เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้องหมานะครับ น้องหมาน่ารักมาก ดู นี่ เนี่ยครับบ้านผม บ้านนะครับ ขณะนี้เวลาก็ เที่ยงคืนกว่าจะถึงตี 1นะ ก็จะถึงเวลากลับบ้านละ แต่เรา เดี๋ยวผมจะพาไปดูน้องหมานะครับ น้องหมาน่ารักมาก ดู นี่ <laughs> เลิกงานอาบน้ำเสร็จนะครับ เราก็จะไปช่วยพ่อแม่ขายของนะครับ ยังเห็นพ่อแม่ใช่ไหม เดี๋ยวพาไปดู ขณะนี้เวลาก็ 4 ทุ่มจะถึง 5 ทุ่มแล้วนะครับ แม่ เราไม่เหมือนกิโลจ้ะ หลังจากนั้นก็นั่งไปเรื่อยๆ คือห้องแบบรกมากครับทุกคนที่ไม่มาไลฟ์สดนะครับ ก็กะว่าจะมาไลฟ์สดแหละ ดูห้องโคตรรกอ่ะ ยังไม่ได้เก็บอะไรเลย ดู <laughs> แบบนี้มาไลฟ์สดไม่ได้ครับ 没几年了，怎么凶的了？那怎么凶的样咋样啊？